สวัสดีครับ พบกับผมนะครับทิดอาจไม้ด่างไม้มงคลนะครับ หลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะครับ ติดภารกิจหลายอย่าง วันนี้ก็เลยมา นำเสนอต้นไม้บางต้นนะครับ นะครับ เพราะตอนนี้ต้นไม้ที่สวนก็เยอะ เอาไปขายก็เอาไปได้ไม่หมดนะครับ วันนี้เราก็มีไม้หลายประเภทนะครับ แต่วันนี้จะเป็นตัวอย่างให้ดูก่อนเนาะ นะครับ อย่างอันนี้นะครับเขาเรียกว่าเอ็นญี่ปุ่นนะครับนี่ อันนี้จะเป็นเอ็นญี่ปุ่น
เป็นตระกูล
เป็นตระกูลเดียวกับบอนไซนะครับ เนี่ยไม้ดัดได้นะครับ ดัดกิ่งเนี้ย ดัดเป็นทรงเป็นอะไรเงี้ยได้นะครับ
เป็นตระกูลเหมือนบอนไซนะคะ
นะครับ เหมือนบอนไซ
น้องก็จะเป็นพุ่มแบบนี้
ก็จะเป็นลายที่ใบนะครับ ลายจะใบจุดๆ
น้องเลี้ยงแบบไหนคะ
เลี้ยงแดด แดด70นะครับ
น้องสามารถอยู่แดดร้อยได้นะคะ ถ้าเกิดแดด70ก็คือก็ เหมือนถ้าอยู่ในร่มนะคะ น้องก็จะเขียวเยอะ แต่ถ้าเกิดแดดร้อยนะคะ น้องก็จะด่างขาวเยอะ ค่ะ อันนี้น้องสามารถเลี้ยงแดดร้อยได้นะคะ แล้วแต่ท่านผู้ชมนะคะ จะชอบแบบไหนเนาะ แต่น้องสวยค่ะ ยกให้
นี่ครับมี2ต้นนะครับ
ค่ะ สวยมากเลยค่ะ แล้วหายากด้วยนะคะ
นี่ครับ2 ต้น
มีเท่าไหร่หมดค่ะ ไม่พอนะคะ ราคาอยู่ที่เท่าไหร่คะ
มันจะเขียนไว้อีก ราคาอยู่ที่350นะครับ
ส่งฟรี
ส่งฟรีครับ คนใดสนใจทักมานะครับ350
ส่งฟรีนะคะ อันนี้
และอีกต้นนึงนะครับและอีกอันนึงครับ โอ้โหอันนี้ น้องน่าจะโดนแดด
อันนี้คืออะไรคะ
อันนี้โมกด่างนะครับ ต้นโมก มีดอกนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวเอามาให้ดูชัดๆเนาะ อันนี้น้องอาจจะมีเหี่ยวเฉาบ้างนะคะ เราก็ตัดแต่งกิ่งเอานะคะ เนี่ยค่ะ นี่นะคะ เป็นโมกด่างนะคะ น้องมีดอกนะคะ น้องดอกน้องหอมมากเลยนะคะ น้องอยู่ในกระถาง5นิ้วนะคะ ค่ะ อันนี้กระถางละเท่าไหร่นะคะ
กระถางใหญ่นี่150นะครับ
150มีค่าส่งนะคะ
มันจะมีกระถางเล็กด้วยแต่วันนี้เอากระถางใหญ่มาให้ดูก่อนนะครับ
มีค่าส่งนะคะ กระถางแรก60บาท กระถางต่อไป20บาทนะคะ
ดอกหอมนะครับเนี่ย มีกลิ่นเวลาใส่ไว้ในรถเอาไปขายเนี่ยได้กลิ่นเลยครับ กระถางนี้150นะครับ แล้วนี้พอดีป้ายชื่อหลุดหายนะครับ อันนี้จะเป็น
สับปะรด
สับปะรดสีนะครับ สับปะรดสี นี้เริ่มโตแล้วครับเนี่ย น่าจะผมว่าจะเปลี่ยนกระถางอยู่ เพราะกระถางใหญ่กระถางเล็กเกิน น้องจะเต็มกระถางแล้วครับนี่ นี่ผมจำชื่อไม่ได้แล้ว น่าจะ ป้ายหลุดหายนะครับ ต้นนี้ ขายอยู่ที่180 บาทนะครับ ท่านใดสนใจทักมานะมีค่าส่งนะครับ ผมมีอยู่3หรือ4ต้นนี่แหละครับ อีกต้นนะครับเป็นยาง ด่าง ยางอินเดียด่างนะครับ ยางดำอินเดียด่าง
อย่างอินเดีย
ยางอินเดียด่างนะครับ ต้นใหญ่นะครับนี่ กระถางสีขาว กระถางนี้250 บาทนะครับ อันนี้ขอค่าส่งนะครับเพราะว่ามันต้นใหญ่เนาะ อาจจะใส่ยากนะครับ ขอค่าส่งนะครับนี่60 บาทกระถางต่อไป20นะครับ ก็จะมีประมาณนี้เนาะวันนี้ลองไลฟ์ดูก่อนนะครับ
เพราะว่า
เดี๋ยวไว้วันหลังผมจะไลฟ์ให้ดูใหม่นะ
ค่ะ
ครับ
มีคน เอา
เดี๋ยวผมเอามาให้ดูอีกนะครับ
อะไรคะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ ทิดอาจมีอะไรจะมานำเสนอนะคะ สักครู่นะคะ ถ้าลูกค้า พ่อค้าไม่ได้หายนะคะ พ่อค้าไปหาต้นไม้อยู่นะคะ ดูนะคะ เห็นแวบๆไหมคะ อยู่นอกบ้านนู่นนะคะ
นี่ใบตาย ตัดกันไม่เห็นนะครับมันไม่สวย
ไม่ต้องตัดไม่ต้องตัด มันหนอนแท้ นี่แหละ พอแล้ว พอแล้ว
นี่ครับ
หายหมดเลย เขาบอกว่าพอแล้วพอแล้ว
อันนี้เป็นไหลเหลืองเอ้ยเป็น ดูเนี่ย นี่เป็นอีพีใบพายนะครับ นี่นะครับ ขอใหญ่ๆเลยนะครับ199นะครับ นี่ขอค่าส่งนะครับ ลากออกทะลุหมดแล้วนะครับ199นี่เป็นช้างเหลืองนะครับ เอ้ยช้างขาวมิ้นนะครับขาวมิ้น แต่นี่ใบโดนหนอนแทะนะครับ
มีตำหนิไปหนอน
นี
โดนหนอ่น
ใส่ในตู้ไว้นะครับเนี่ย ยังโดนหนอนแทะ
เดี๋ยวแข็งแรงแล้วก็จะเอาออกนอกตู้นะคะ
นี่นะครับ อันนี้ขายอยู่590นะครับนี่ส่งฟรีนะครับมี2ต้นนะครับ จริงมี3ต้นแต่ว่าน้องยังไม่แข็งแรงยังไม่โตก็เลยยังไม่เอามานะครับนี่2ต้นนี้นะครับเพราะอีกต้นนึงผมส่งไปที่นครศรีธรรมราชแล้วนะครับต้นนี้ก็ยังอยู่นะครับ ขาวมิ้นนะครับ ช้างขาวมิ้น นี่นะครับ กระถางละ590นะครับส่งฟรีนะครับ อันนี้ก็เป็น เดลีด่างนะครับ ใบใหม่ดูนะครับใบใหม่ ขาวจั่วเลย นะครับ นี่กระถางละ199 บาทนะครับ นี่ขอค่าส่งนะครับกระถางแรก60กระถางต่อไป20นะครับ นี่ ใบขาวๆเลยนะครับ ใบใหม่นี่ครับ ด่างมันสวยมากเลย เหมือนเดิมนะครับช้างเหลืองนะครับช้างเหลืองผมก็มีนะครับ ช้างเหลืองฟอร์มใหญ่ๆเลยนะครับ นี่390นะครับ390อันนี้ นี่ส่งฟรีไปเลยนะครับ390นะครับ แล้วก็นี้เป็น เหงือกปลาหมอนะครับ ต้นใหญ่ๆไปเลยนะครับนี่ กระถางนี้150 บาทนะครับ ขอค่าส่งนะครับกระถางใหญ่ ขอส่ง เหงือกปลาหมอด่างนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้มาไลฟ์ใหม่นะครับ
ของตาม
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมทางช่อง ทิดอาจไม้ด่างไม้มงคลนะครับ ทั้งแฟนเพจแล้วก็ทั้ง YouTube นะครับ เบอร์โทรติดต่อ 0641519264 เบอร์นี้ add ไลน์ได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับขอบคุณครับ